คุณฟังมักมีปัญหากับเสียงในหัวไหมครับ ในเสียงที่ดังวุ่นวายจนรบกวนสมาธิในแต่ละวัน ในบางครั้งเสียงในหัวของเราก็เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด ช่วยให้เรามีสติไตร่ตรองในเรื่องต่างๆที่เรากำลังเผชิญ แต่ขณะเดียวกันเสียงในหัวก็เป็นตัวที่คอยซ้ำเติมเรา กวนสมาธิ บั่นทอนจิตใจเราอยู่ได้ บางครั้งมันทำให้เราเสียอาการ บางครั้งทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และในระยะยาวครับ มันยังส่งผลทางลบต่อจิตใจและร่างกายของเราด้วย แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงเพื่อแก้ไขมันดีเลยครับ เพราะเสียงในหัวยิ่งเราพยายามกำจัดมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งดังมากขึ้นเท่านั้น ในตอนนี้ครับหนึ่งเล่มหนึ่งบทเรียน มีบทเรียนที่จะแนะนำให้เราอยู่ร่วมกับเสียงในหัว และรู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากเสียงในหัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากหนังสือ Chatter คุมเสียงในหัวได้ชีวิตง่ายทุกเรื่อง โดยคุณอีธาน ครอส นักประสาทวิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านความคิดและอารมณ์ ติดตามฟังกันครับ ผู้เขียนหนังสือ Chatter คุมเสียงในหัวได้ชีวิตง่ายทุกเรื่อง ได้แนะนำสี่วิธีครับ เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับเสียงในหัว ลดการพร่ำกับตัวเองในด้านลบ และทำให้เรานั้นรู้จักใช้ประโยชน์จากเสียงในหัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ครับ วิธีที่หนึ่งเขาให้เรามองตัวเองแบบผู้สังเกตการณ์ มองตัวเองแบบผู้สังเกตการณ์ก็คือการถอยออกมาครับ ถอยออกมาไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ถอยออกมาจากเรื่องปัญหาต่างๆของเรา ที่เรากำลังหมกมุ่นและกำลังคิดมากอยู่ แล้วมองมันในมุมที่กว้างขึ้น มองในด้านมุมอื่นบ้าง เพราะเมื่อคนเรามีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็มักจะจมอยู่กับความคิดของตัวเอง จมอยู่กับสิ่งที่ตัวเองตอบสนองออกไป ทำให้เรามีความคิดที่คับแคบ ผู้เขียนแนะนำให้เราตั้งสติถอยออกมาสักพัก แล้วให้เรามองเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฐานะผู้สังเกตการณ์ มองเรื่องนั้นๆในมุมมองของบุคคลที่สาม หรือพูดง่ายๆว่าให้เราสวมบทบาทเป็นคนอื่น แล้วมองตัวเองครับ อย่างเช่นเวลาที่เรากำลังโกรธพวกเจ้านายบางคนที่มาขัดเรื่องการทำงานของเรา ทั้งที่เราปฏิบัติมานานแล้ว เราตั้งใจกับมันมาก อยู่ๆก็มาขัดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง มันใช้ได้ไหมนั่นเนี่ย เมื่อเหตุการณ์อะไรทำนองนี้ครับ เสียงในหัวต่างๆในนาของเราก็พล่ามไม่หยุดเลย โวกเวกโวยวายอยู่ภายใน ซึ่งแทนที่เราจะจมอยู่กับความคิดในหัวแบบนั้นต่อไปครับ ดำดิ่งกับมันแบบนั้นเรื่อยๆ ลองให้ตัวเองตั้งสติ ถอยออกมาจากมุมมองตรงนั้น ใจเย็นลงหน่อย แล้วมองมันใหม่ รักษาระยะห่างกับตัวเอง ไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มองมันในมุมกว้าง มองภาพรวม หรือมองมันในด้านอื่นบ้าง การทำแบบนี้ครับจะช่วยให้เรานั้นสามารถใช้สติได้ เพราะเมื่อเราใช้สติมองตัวเองไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง มุมมองต่างๆของเราก็จะเปลี่ยนไป เช่นเอ สิ่งที่เราปฏิบัติมานานเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หรือถูกต้องเหมาะสมที่สุดแล้วจริงๆใช่ไหม ตอนนี้เวลามันก็ผ่านไปหลายปีแล้วนะ ความคิดเห็นของคุณเทียม เราก็มองเขาแบบลบๆตามที่คนอื่นเขาบอก แต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลอย่างไรกันแน่ หรือเราควรปรับปรุงแก้ไขตัวเองยังไงดีนะ ผู้เขียนบอกว่าการทำแบบนี้ครับ จะทำให้เรานั้นมีความคิดที่กระจ่างและมีเหตุผลมากขึ้น เราจะมองเหตุการณ์ต่างๆอย่างเข้าอกเข้าใจมากขึ้น เราสามารถทบทวนตัวเองตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ลดการคิดฟุ้งซ่านได้ และยังช่วยให้เรานั้นเกิดสติและปัญญาในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาตัวเองได้ ต่อมาวิธีที่สองครับ เขาให้เรานั้นเรียกสติด้วยการพูดชื่อตัวเองออกมา ผู้เขียนเขาได้เล่าถึงเลบรอนเจมส์นักบาสเกตบอลชื่อดังระดับโลก ที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนที่กำลังจะย้ายทีมว่า สิ่งหนึ่งที่เขาไม่อยากทำเลยก็คือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ซึ่งเขาชอบใช้วิธีพูดกับตัวเองครับ โดยทำเหมือนกับว่าเขาพูดถึงคนอื่นอยู่ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่เขาต้องคิดหนักว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหนดีนะ เขาสับสนลังเลไม่รู้จะเลือกทางไหนดี เสียงในหัวก็ตีกันยุ่งเหยิงไปหมด ไปทีมนั้นสิ ไปทีมนี้สิ ทีมนั้นก็ดีนะ ทีมนี้ไม่ดีว่ะ ไปทีมนู้นดีไหม เขาจึงเลือกที่จะกำราบเสียงในหัวของตัวเองด้วยการพูดว่า ผมต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเลบรอนเจมส์ รวมถึงสิ่งที่ทำให้ตัวของเลบรอนเจมส์มีความสุขได้ สังเกตดูครับว่าคำพูดแบบนี้เขาพูดถึงตัวเองเหมือนตัวเองเป็นคนอื่น การทำแบบนี้ทำให้ความคิดของเขานั้นไม่ฟุ้งซ่าน และทำให้เขาได้รู้ว่าเขาต้องการอะไรจริงๆกันแน่ และยังทำให้เขานั้นมีสมาธิไตร่ตรองมุ่งไปยังเรื่องสำคัญได้ หรือในเรื่องราวของคุณมาลาลายูซัฟไซครับ นักสิทธิสตรีที่รอดตายจากน้ำมือของตาลิบัน เป็นประสบการณ์ที่น่าหวาดผวาที่สุดในชีวิตของเธอ เธอเคยบอกเอาไว้ว่าการเรียกชื่อตัวเองเพื่อพูดคุยกับตัวเองเป็นหัวใจสำคัญของการช่วยให้เธอนั้นผ่านพ้นเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอได้ มันช่วยเยียวยาเธอได้ มันช่วยปรับสภาพจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น ช่วยให้เธอสามารถมีสติได้ และเลือกที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อผู้หญิงในประเทศของเธอ ผู้เขียนบอกว่าการพูดคุยกับตัวเองในทำนองนี้ครับ โดยแทนให้ตัวเองนั้นเป็นเหมือนบุคคลที่สองหรือบุคคลที่สาม เช่นการเรียกชื่อของตัวเอง หรือการแทนตัวเองว่าคุณ ซึ่งเป็นการพูดคุยกับตัวเองแบบมีระยะห่าง การทำเช่นนี้จะช่วยให้สมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคิดซ้ำซากทำงานน้อยลง ทำให้เราเครียดน้อยลง มีอารมณ์ด้านลบต่อตัวเองลดลง และช่วยให้เรานั้นสามารถเอาชนะเสียงในหัวของเราได้ครับ ต่อมาวิธีที่สามครับ เขาให้เราระบายเสียงนั้นออกมาเป็นตัวหนังสือ ผู้เขียนแนะนำว่าคนที่เจอปัญหากับเสียงในหัว มารบกวนการใช้ชีวิตประจำวันบ่อยๆ ควรฝึกนิสัยให้ตัวเองนั้นเขียนบันทึกเป็นประจำ เพื่อเขียนความคิดและความรู้สึกในส่วนลึกที่อยู่ในหัวของเรา ความคิดที่ฟุ้งซ่านที่คอยบั่นทอนตัวเราเอง โดยเฉพาะกับประสบการณ์ในด้านลบ โดยให้เราตั้งใจแบ่งเวลาเขียนถึงความคิดที่เรามีเหล่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลใจในการงาน เรื่องของการเงิน การใช้ชีวิตครอบครัว การวางแผนอนาคต หรือประสบการณ์ในอดีต ลองให้เวลากับตัวเองสัก ห้าหรือสิบ นาทีทุกๆวัน เพื่อเขียนความคิดที่วุ่นวายเหล่านั้นออกมาเป็นตัวหนังสือ หรือใครถนัดแบบพิมพ์เอาก็พิมพ์ได้นะครับ แรกๆให้เราทำติดต่อกันประมาณ สาม วันครับ อะไรที่อัดอั้นตันใจลองเขียนมันลงไป โดยไม่ต้องกังวลถึงลายมือที่สวยงาม ความสวยงามของภาษาที่จะเขียน เอาแบบตามความรู้สึกของเราจริงๆ เขียนได้เท่าไหร่เท่านั้นครับ พอใจแค่ไหนก็แค่นั้น เขาบอกว่าการจดจ่อไปยังสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อถ่ายทอดออกมาในฐานะผู้เล่าเรื่อง จะทำให้เรานั้นรู้สึกมีระยะห่างจากประสบการณ์ที่เราเจอมา มันช่วยทำให้เรานั้นสามารถเข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ดีกว่าเดิม และยังทำให้เรานั้นค่อยๆรู้สึกดีขึ้น จนทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ การระบายออกมาเป็นตัวหนังสือครับ มันดีกว่าการที่เราปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นอยู่ในหัวอย่างไร้ระเบียบ ความคิดที่ไม่เป็นระเบียบจะทำให้เรานั้นหมกมุ่นกับเสียงในหัวด้านลบที่บั่นทอนจิตใจของเราได้ง่ายๆ และเพราะบางทีครับ เรื่องหรือความคิดที่มีในหัวของเราก็ไม่อาจจะไปเล่าหรืออธิบายให้ใครฟังได้ หรือไม่มีใครที่จะเข้าใจเรา หรือเขาก็ไม่อยากฟังเราหรอกใช่ไหมครับ เหมือนที่แอนแฟรงค์นักเขียนตัวน้อย เมื่อยังเขียนบันทึกในช่วงที่ต้องหลบภัยจากเหล่านาซีในสงครามโลกครั้งที่สองบอกว่า หน้ากระดาษคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา เพราะมันสามารถอดทนที่จะรับฟังเราได้เสมอ และวิธีที่สี่ครับ ให้มองสิ่งที่เราเจอว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เวลาที่เราเจอเรื่องราวปัญหาทุกข์ใจจนเกิดความคิดลบๆซ้ำซากกับตัวเอง ผู้เขียนแนะนำครับว่าลองให้เรามองหาเรื่องราวประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาเจอมาแบบเราคล้ายๆกับเรา ว่าเขาสามารถผ่านเรื่องแบบนั้นได้ยังไง ทำไมเขาถึงรับมือกับมันได้ เขาแก้ปัญหานั้นยังไงบ้าง การทำแบบนี้จะช่วยให้เราไม่หมกมุ่นจมอยู่กับปัญหา คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย มันทำให้เราสามารถคิดได้ว่าปัญหาของเรานั้นมันไม่ได้ใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับไหวได้ และไม่ว่าจะอย่างไรเราจะผ่านมันไปได้ และมันจะดีขึ้น ซึ่งทัศนคติแบบนี้ครับจะช่วยให้เรามองว่าสิ่งที่เราเจอนั้นเป็นเรื่องธรรมดา จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ยอมรับตามความเป็นจริง ไม่ต่อต้านมัน แต่เรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป จะทำให้เสียงในหัวด้านลบของเราค่อยๆจางลงไป ทำให้เราฟื้นคืนสติในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่จมอยู่กับปัญหานั้น บางครั้งในยามที่ชีวิตของเราเจอแต่ความมืดมิดจนหาทางไปไม่ถูก คนเราก็ต้องการแรงบันดาลใจดีๆ ทัศนคติดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราก้าวไปข้างหน้า แต่สิ่งสำคัญยิ่งไปกว่าแรงบันดาลใจนั้นก็คือ จิตใจของเราที่ยังไม่มอดดับไป แม้มันจะมีช่วงเวลาที่ไฟในใจของเราอ่อนกำลังลงบ้าง แต่ขอให้เราได้รู้ว่ามันไม่เคยมอดดับลง มันยังคงรอวันที่จะลุกโชนขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ซึ่งมันจะสามารถลุกโชนขึ้นได้นั้น ก็ต่อเมื่อได้รู้ว่า ตัวเราคนนี้ไม่ได้ทอดทิ้งตัวเอง นี่คือสี่วิธีครับ เพื่อทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับเสียงในหัวของเราได้ ลดการพร่ำบ่นกับตัวเองในด้านลบ และทำให้เรารู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีที่หนึ่งครับ มองตัวเองแบบผู้สังเกตการณ์ แทนที่จะปล่อยให้เสียงในหัวมาควบคุมเรา เปลี่ยนมาเป็นสังเกตมันจากภายนอก ด้วยมุมมองที่เรามองเรื่องนั้นอย่างเป็นกลาง จะทำให้เรามีความคิดที่กระจ่างขึ้น เราจะสามารถมองเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเข้าอกเข้าใจมากขึ้น วิธีที่สองครับ เรียกสติด้วยการพูดชื่อตัวเองออกมา เรียกชื่อตัวเองหรือแทนตัวเองว่าคุณ เป็นการพูดคุยกับตัวเองแบบมีระยะห่าง ซึ่งการทำเช่นนี้ครับ จะช่วยให้สมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคิดซ้ำซากทำงานน้อยลง ทำให้เราเครียดน้อยลง มีอารมณ์ด้านลบน้อยลง และช่วยให้เรานั้นเอาชนะเสียงในหัวได้ วิธีที่สามครับ ให้ระบายเสียงนั้นออกมาเป็นตัวหนังสือ ระบายความคิดและความรู้สึกในส่วนลึกที่อยู่ในหัวของเรา ความคิดฟุ้งซ่านทั้งหลายที่คอยบั่นทอนเราออกมาเป็นตัวหนังสือครับ การทำแบบนี้จะช่วยจัดระเบียบความคิดของเราได้ดี และวิธีที่สี่ครับ ให้เรามองสิ่งที่เราเจอว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ยอมรับตามความจริงไม่ไปต่อต้านมัน เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป จะทำให้เสียงในหัวด้านลบค่อยๆจางลงไป และเปลี่ยนเป็นทัศนคติที่เข้มแข็งขึ้น และก่อนจากกันในตอนนี้ครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยประโยคคำพูดของผู้เขียนที่บอกว่า จงเรียนรู้ที่จะเป็นนายของความคิดที่ยุ่งเหยิง อย่าปล่อยให้เสียงในหัวด้านลบมาครอบงำจิตใจ ทำลายความมั่นใจในการใช้ชีวิตของเรา และมาชี้ชะตาชีวิตของเราในทางลบ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับ พบกับหนึ่งเล่มหนึ่งบทเรียนกับข้อคิดดีๆในหนังสือน่าอ่านได้เป็นประจำ สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ